2 3 4 5ไปข้าง 1 2 3 4ข้างหน้า 1 2 3 4 5จับปลายเท้า 5 6 7 8จับส้นเท้า 1 2 3 4 5ตบช้าขึ้นมาค่ะ ปั๊บ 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 ใช้เท้า ลดคอลง 5 6 7 8นั่งมาค่ะหัวไหล่นิ่ง 2 3 4 5ไป 1 2 3 4 5ชักหน้า 5 6 7 8ฝ่ามือประกบหน้าผาก 5 6 7 8อุ้งมือดัน 5 6 7 8 2 นิ้วหมุน3 รอบนะคะ ใช่แล้วหมุนกลับนะคะโยก ไปกล้ามเนื้อแก้ม เก่งมากล็อกศอก ล็อกมาหาตัวเอง2 3 4 5เปลี่ยนข้างล็อก 1 2 3 4 5กางแขนไว้นะทรงตัวเองให้อยู่นะคะยกเข่าขึ้น นับให้ได้10นับ1 2 3 4 5 6 7 8เอายกหน้า2 3 4ไปด้านข้าง1 2 3 4 5 6 7 8เอาวางวาง ขึ้นบนวางแล้ววางแล้ว5 6 7 8โน้มตัวลงไป 1 2 3 4 5 6 7 8แขนขึ้น ทรงตัวเองให้อยู่นะคะยกเข่าขึ้นนับไปได้10ยก1 2 3 4 5 6 7 8ให้ย่อ1 2 3 4ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วาง โดนแก้5 6 7 8เอาโน้มลง 1 2 3 4 5 6 7 เสร็จลงเข้า เก่งมากค่ะบิดลำตัว5 6 7 8บิดไป ก้นตึง5 6 7 8แยกแขนออกเปิดไหล่ให้ต่ำ5 6 7 8จับส้นเท้าก้มลง สูดลมเข้าสี่ครั้งแยกขาออก ย่อ เร็ว เท่าไหร่ สอง เก่งมาก สาม สี่ สุดท้ายเปล่งเสียงให้ดังเลย เลิกแถวค่ะ ขอบคุณสมาชิกทุกท่าน ฝนไม่ตก ให้ฝนไม่ตกเลยต่อให้อาจารย์